โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาอยู่กับผมที่ได้เกม Lucky Neko นะครับมาเดี๋ยวเรามาต่อด้วยเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับประเดิมเป็นเกมที่สี่นะครับมาลองดูซิว่าเกม Lucky วันนี้จะรอดหรือเปล่านะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกับเกมกันเลยดีกว่านะครับ มาครับท่านผู้ชมรอบนี้มีเข้ามาที่ สองพัน กว่าบาทนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอลองซื้อไปเบสสิบ บาทดูดีว่าจะแตกดีหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมก็ยังอยู่กันที่ siam แปดห้าห้า นะครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับ มาเกมนี้นี่ผมขอกำไรสักเท่านึงของทุนแล้วกันเนาะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ <laughs> มา โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาลุยกับฟรีเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับหมุนฟรีสิบสองรอบนะครับเปิดมาดอกแรกสะสมตัวคูณไปก่อนแล้วกันท่านผู้ชม พูดถึงเกม Lucky ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับทุนน้อยก็สามารถเล่นได้นะครับ มาตอนนี้เพิ่มคูณเป็นสิบแล้วนะครับ จะรอดหรือเปล่านะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขอให้ได้ทุนคืนก่อนแล้วกันนะครับกำไรก็เอาไว้ก่อนเนาะ <laughs> มา สู้ต่อเพื่อน โอเคครับผมรอบนี้บวกมาหนึ่งร้อยสิบหกบาทนะครับตอนนี้ได้วินมาแค่สองร้อยนะครับ ขาดประมาณห้าร้อยนะท่านผู้ชมจะได้ทุนคืนนะครับเอาใจช่วยหน่อยแล้วกันเนาะ ช่วงนี้อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้เลยนะครับเออแล้วก็ตอนนี้ช่องผมมีกิจกรรมมาให้ท่านผู้ชมได้เข้าร่วมกันนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับถ้าสนใจก็ เข้าไปฟังกติกาได้เลยนะครับประกาศผลวันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็อย่าลืมทำให้ครบกติกากันด้วยนะครับ มาแซลมอนมาเพื่อน นั่นเลยครับ เข้าไลน์ได้สวยมากท่านผู้ชม อุ้ยเชี่ย อุ้ยฟรีซ้ำฟรี โอ้โห เอาแล้วไงท่านผู้ชมเฮ้ยแม่งได้ว่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะจ่ายดีหรือเปล่านะบางทีเจอฟรีซ้ำฟรีแบบนี้ไม่ใช่ว่ามันจะแตกดีเสมอไปนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าถ้ามันแตกให้ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้บินมาประมาณ สี่พัน กว่าบาทแล้วท่านผู้ชม จบฟรีเกมนี้ก็อาจจะไม่ไปต่อนะครับ มาตอนนี้เราก็สะสมตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับ เข้าลายเจเต็มๆนะครับ มา รอบนี้ก็บวกมาสามร้อยสิบหกบาทนะครับ ดูซิว่าจะคูณไปได้สุดแค่ไหนครับท่านผู้ชม ตอนนี้บอกเลยว่ากลัวว่ามันจะไม่จ่ายด้วยซ้ำนะครับเนี่ย ตอนนี้คูณสามสิบสองละ โอ้โหเชี่ยคูณโคตรเยอะอะ จะได้ใช้หรือเปล่า ตอนนี้รอบหมุนฟรีเหลือแค่สามรอบนะฮะ มาสักรอบก็ยังดีเพื่อน ได้เปล่า ได้หรือเปล่าโอ้โหสี่สิบ มาเจมาครับแซลมอนแถวแรกบื้อเขาให้ เอ๊ะแต่ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะท่านผู้ชม bet สิบบาทนะครับ ปกติผมซื้อ bet น้อยขนาดเนี้ย ส่วนมากไม่ค่อยจะรอดนะ <laughs> ช่วงหลังๆมาก็เลยจัดทุนหนัก bet หนักนะฮะท่านผู้ชม โอเคครับผมรอบนี้บวกมา ห้าพัน กว่าบาทนะครับ โอ้โห ซื้อไปไม้ละเท่าไหร่วะ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะท่านผู้ชมกำไร ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ มาตอนนี้รวมทั้งทุนกับกำไรก็ขึ้นมาประมาณ หกพันหกร้อย นะครับ มา ปรับเศษหน่อยแล้วกัน โอเค เลิกครับท่านผู้ชม ไม่ไปต่อแล้วนะ <laughs> จะไปต่อเกมไหนก็ฝากกดติดตามกันไว้เลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ